สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกๆ คนนะครับ สวัสดีทั้งชาวไทยและต่างประเทศ สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้กะบรรยากาศเช้าๆ นะครับ เปิดคลิปตั้งแต่ 8 โมง บ่ทันได้ 8 โมงซ้ำครับ 7 โมง 35 นัดกับอ้าย ทีมงานอ้ายไว้ว่าสิพาไปกินก๋วยจั๊บอุบลครับ มีอยู่สองร้านที่ผมอยากพาไปตอนนี้ ก็ไปนั่งร้านอุบลโอชาก็ย้านคนหลายแฮงครับ แต่ว่าก็สิไปอุบลโอชาล่ะ ก็อีกร้านหนึ่งมันก็สิเป็นตอกอยู่ข้างหมูยอตองหนึ่งอะครับ ร้านนั้นก็ก๋วยจั๊บแซ่บครับ ข้าวเปียกเส้นซอยนะครับ เพิ่นต้มหม้อใหญ่ๆ แล้วก็ใส่กระดูกหมูอย่างเดียวนะครับ กับใส่หมูยอซอยนะครับ อันนั้นก็คือแบบว่าโบราณคักครับ ร้านนั้นก็แซ่บคือกันครับ แต่ว่ามันเป็นตอกนั่งยาวนะครับ มันเป็นซอกตึกน่ะ มีม้านั่งเรียงลงไปซื่อๆ ครับ อยากพาไปร้านนั้นอยู่ แต่ว่าเอาไว้บัดหลังก่อน แต่ว่ามื้อนี้พาไปอุบลโอชาก่อนครับพี่น้อง หลายคนก็สิ ถ้าเบิ่งคลิปผมก่อนๆ น่ะก็สิฮู้ครับว่าร้านอุบลโอชาเป็นจั่งใดนะครับ ที่ผมพาดีมกับบ่าวดีมกับบ่าวสุกไปกินนะครับ พาพี่เควินนะครับ กับแฟนเพิ่นกับลูกสาวเพิ่นไปกินคือกันครับ กับผู้ใดมาผมก็อยากพาไปหาหั่นล่ะครับ มันโอเคครับ ถ้วยละ 50 บาทนะครับ ก็คือมื้อนี้ผมตั้งใจว่าสิเลี้ยงต้อนรับเพิ่นครับ อาหารเช้าอุบลนะครับ พี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าสิถูกใจเพิ่นบ่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงแรม อยู่ลานจอดรถนะครับ มารับอ้ายเพิ่น เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นนอนบ่หลับมั้งเมื่อคืนนะครับ เพราะว่าเวลามันต่างกันเนาะครับ เข้าใจอยู่ครับว่ามันเป็นจั่งซี้ครับ ยังปรับตัวบ่ทันได้ แต่ลางคนเขาก็สิพยายามนอนนะครับ ถ้าเขาเดินทางแบบว่ามาไทยอเมริกานะครับ เขาสิพยายาม อเมริกามาไทยนะครับ เขาสิพยายามนอน นอน นอนบ่หลับจั่งใดก็ให้นอนได้นะครับ เพราะว่าบ่ซั้นมันสิเกิดอาการแบบเจ็ตแล็กอะนะครับ พี่น้อง แบบว่าไปอยากนอนยามบ่นอนนะครับ อยากนอนยามกลางเว็นเนาะครับเนาะ ปะ เดี๋ยวไปถ่าเพิ่นอยู่ล็อบบี้ครับ ผมจอดรถอยู่ลานจอดรถนี่นะ เดี๋ยวเพิ่นลงมาจั่งสิย่างมาเอารถไปฮับเพิ่นนะครับ นี่ครับ ถ่ายยามกลางเว็น สุนีแกรนด์นะครับ ข้างหน้าเป็นห้างสรรพสินค้านะครับ มีสตาร์บัค มีหยังนะครับ ข้างหลังนี่สิเป็นโรงแรมครับ อันนี้มันเป็นโรงพยาบาลเก่านะครับ พี่น้อง เขามาดัดแปลงเป็นโรงแรมนะครับ ตั้งแต่สมัยผมน้อยๆ เป็นโรงพยาบาลครับ แต่ว่าหรูหราแรงครับ เมื่อคืนถ่ายข้างในบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าฮ้องเพลงนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ข้างในก็หรูหราครับพี่น้อง อ้ายกับเอื้อยลงมาจั่งสิเอารถจอดอยู่พี้ครับ จั่งสิมาเอา มารับเพิ่นอยู่นี่นะครับ นัดเพิ่นไว้ 8 โมงนะครับ เหลืออีก 15 นาที เดี๋ยวถ่าเพิ่นอยู่นี่นะครับ บรรยากาศดีครับ ถึงแล้วครับ อุบลโอชา ผมเอารถเข้าไปจอดในวัดนะครับ ผมให้อ้ายกับเอื้อยเพิ่นลงก่อนนะครับ เข้าไปสั่ง เพิ่นสิสั่งอิหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง คนหลายคือเก่าครับร้านนี้ หลายทุกๆ มื้อครับ สั่งหรือยังครับ
ยังไม่ได้สั่งเลย ยังไม่ได้สั่งมายัง
มีไข่กระทะ
โอ้ นี่ นี่ นี่
มีข้าวเปียก กระดูกหมู ขาไก่ หมูเด้ง หมูยอ เลือดไก่ ไข่ไก่ แล้วก็มีแกงเส้นครับ
เอาน้องโจ๊ก เลือกเลย เลือกให้
อ้ายเอาข้าวเปียกเนาะ ข้าวเปียกเส้นเนาะ มีเกาเหลาหรือเลือดหมู เลือดหมูครับ ต้มเลือดหมู เกาเหลา อ้ายเอา อ้ายน้อยเอาหยังครับ
เอา
ข้าว
เปียก ข้าวเปียก ข้าวเปียกก็ได้
ข้าวเปียก ข้าวเปียกสาม เกาเหลาหนึ่ง
เจ้าเด้สิกินหยัง
อ่ะ เดี๋ยวผมสั่งครับ สั่ง อ๋อ เดี๋ยวมีจด
ขออนุญาตจ้า ระวังน้ำร้อนค่ะ ตามถนน
ความวุ่นวายของร้านครับ สุดยอดเลย คนเดียวเฮ็ดสามเตาครับ
เลทสอง
ก็ตรงตั้งอย่างนี้เลย
เฮ็ดบ่แซ่บคือเขาครับ
สี่
อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
ข้าวไรเบอรี่ ข้าวอะไรข้าวไรเบอรี่
ข้าวที่มันอร่อยอร่อยอะครับ ข้าวดำอะครับ
ก็เขาเรียกว่า
มันจะม
ข้าวีไรเบอรี่
แบบประโยชน์หลายอะครับ
เนาะได้ซับไม่เลยเด้อเนี่ย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรเบอรี่
เอาแบล็คเบอร์รี่
โอ้
เบิ่งครับสามเต่าก็ยังบ่พอครับ คิดว่าเขาเฮ็ดแบบนี้ฮอดบ่าย 2ครับ ฮอด 2 โมงครับ
นี่นะ ว้าว
2 โมงเช้า
2 โมง 2 โมงบ่าย
เจม
PM ครับ
2 โมง
ปิดก็เปิด
afternoon
เออก็มัน lunch แต่เช้าจนฮอด lunch ว่าซั่นจนเบิดเออ
lunch ตะ 6 โมงเช้าครับ
6 โมงเช้าจนฮอด2 โมง
Lunch no dinner บ่มีกลางคืน
<laughs>
บ่มีกลางคืนโอ้จะมีกลางคืนยังสิเยอะยังสิได้ขาย
ถ้ามีกลางคืนยังสิได้ขายดีครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
ไวเร็ว
บัดเล่าแล้วแล้วเราเมื่อเฮือนเราสิมานอนสักหลากอยู่ แน่นอน
รับฝันดีเลยครับ
อ่าฮะ
ขายที่ตังนะ
เมื่อเฮือนเนี่ยพวกว่าเฮ้ยเฮ็ดเขากินแน่ๆแล้วว่าจังได๋แล้วว่า
ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวถ้าของมากันครับ สั่งไปแล้วนะครับ
โอเค
ข้าวเปียกแซ่บแซ่บแซ่บเรื่องนี้
ซิมเบิ่งครับ
จิ้มจิ้ม
ถ้วยละ50 บาท เหรียญกว่า
ว้า
ถ้วยละเท่าไหร่
ตัว 50 บาทเลย
50 บาทครับ
50 บาท
นี่
เหรียญ50
ครับ มื้อนี้ผมเลี้ยงต้อนรับครับมื้อเช้า
แซ่บครับ
<laughs> มื้อเช้าเลี้ยงต้อนรับครับ
เลี้ยงต้อนรับ ขอบคุณมาก
ครับไม่เป็นไรครับเลี้ยงต้อนรับ
เลี้ยงต้อนรับ
อาหารเช้าอุบล
อาหารเจ้าอุบล
อร่อยมากๆเลย
เอาลองลอง
ซิมน้ำซุปกันได้ครับ
เจียวแซ่บ
ชิมน้ำซุปก่อน
บ่ใส่หยังเลยแซ่บ
โอ้โทษครับ
เอาแตะบักเผ็ดใส่
นี่บักเผ็ดบักเผ็ดเผาครับ
ลาวถึงของเราจ้ะ พริกไทย
เอาให้ครับ
พริกไทยครับ
นั่นพริกไทยบางที บ่แม่นแล้ว
<laughs>
พริกลาวมีบ่
บ่คือบักพริกฝรั่งนะ
ผมใส่แต่พริกไทยกับบักพริก
บักพริก
ที่เผากันแล้วครับ
เผา เออเสร็จแล้ว
น้อย
ครับ
40 60 ล้าน
<laughs>
เผ็ดบ่เนี่ย
เผ็ดอยู่ครับ
ใบจาก
ใส่หน่อยๆนะครับ
บาทเนาะใบหนึ่ง
โต10 60มัน100กว่าบาทแล้ว
อย่าง
10 ล้านมีชุดเดียว เกาเหลาหนึ่ง ชุดเดียวบ่
เลขหนูเนี่ยหานั่น
เอาบ่เอาบ่
ฮะบ่บ่บ่ โอ้หั่งแล้วผมมาหั่งแล้ว60 ล้านไม่เอาอยู่เมืองลาวนะ
<laughs> 60 ล้านอยู่เมืองลาว
มือใดออก
เลขไทยครับ 16กับ1ครับ
มือใดออก
โอ้16กับ1เอาไปอ่ะ
วันที่16ครับสิออกในวันที่16
16คือวันศุกร์กันบ่
มือไอไปเวียงนะ
เอารถเฮ้ย
เสี่ยงแน่กันอยากเสี่ยง
นี่เท่าไหร่
เท่าไหร่หัน
อ๋อเดี๋ยวโหชุดเลย
โอ้ใบละ100ไป
โยเก็บตังค์สองถนน
เท่าไหร่วะ มันอยากหวานหวานหน่อยนึง
24 ล้าน
มาไปพูดละมาไปพูดละ มันอยากหวานหวานกันหน่อยนึง
นี่สองใบอะนะ
อันนั้น600กว่าแม่นบ่ วายไม่เยอะเยอะเยอะโพด เยอะไป
เออมันกินไก่ได้เหรอ
อันนี้ใหญ่เอา
เกาเหลาน่ะ
เกาเหลาเลือดหมูครับต้มเลือดหมู
เอาสิ
อุ้ยไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าใจชื่อแนวใดต่อ
ก็เอาไว้ ยังก่อนล่ะ
อันนี้24 ล้าน
ก็เหมือนกันครับถูกถ้าถูกสมมติว่าใบเดียวถูกรางวัลที่หนึ่งก็6 ล้านเหมือนกัน
อ๋อนี่ใบเดียว
เท่ากับใบ เท่ากับอันนี้สี่ใบเหมือนกันครับสี่ก็หก24เหมือนกันครับ
เอาแล้วไหมเอาใบหนึ่ง เอาตัวนี้แล้ว
เอาสองสองใบหนึ่งอะครับ
เอาทั้งสองใบหนึ่งเนี่ย
100ครับ
100ครับ100เอาจ่ายเพิ่นโลด
สามดอนสามดอน
เวลาเขาก็เอาวันนั้นจ่ายเพิ่นไปเลย
โดย
สองสามดอน
ผมส่วนมากผมกินบ่เคยเหมือนจ้าเถื่อ มันหลาย
เอายังไง
เอา
มีไหมน้ำส้มเนี่ยน้ำอะไร
น้ำส้มครับ
ผสมมันเนี่ย
ก็เก็บไว้ก็ได้
เดี๋ยวขออนุญาตกินกันครับ
เก็บไว้เลย
อะ
เก็บไว้เลย
ถ้าถือ6 ล้านผมบ่แบ่งเด้
บ่แบ่ง
สีไม่น่าเมาดอก
แบ่งคนละล้าน
เออ
เออผมเอา2 ล้านนะครับ
ไป
ขอบคุณครับ
สองสองสอง
จัดไปเลย
สองสองสองหกล้าน
น่ะจัดไปเลย
4422
นะถ้าถูกนะต้องต่อเอาไปเลยพี่ยกให้เลย
ถ้าถือผมไปอเมริกาได้ครับเนี่ย
ได้ไป
ได้มาไปมา
เอาให้ค่าเงินค่าดองเลยได้
โอ้ สาธุ ถ้าถืออีหลีเลยแต่งอีหลีเลยนี่
รู้จักกับผู้ใดเดี๋ยวนี้นะ
นะ
อยากรู้จักแล้วเดี๋ยวนี้นะ
นั่นละ
นั่นละหันละว่าเออ
โอเคครับกินกินกิน
เบิ่งเหลือซะนี้
เลย
กินคักเหลือแต่กระดูก
ไอ้หน่อยแสบหลาย
หน่อยกินคัก
สั่งโอเลี้ยง โอเลี้ยงเป็นรสชาติจั่งใดครับเอื้อย แซ่บบ่ สั่งเพิ่มอีกแก้วหนึ่ง สั่งกาแฟ
กาแฟฮ้อนกาแฟฮ้อน
ไอ้แตง
ขอบใจขอบใจ
ไอ้แตงก็กินบ่เบิด มันหลาย
โอ้ยสู้บ่ไหวหลายโพด
ภาษาลาวเลยขอบใจ โอ้กาแฟ
กาแฟแซ่บบ่ครับ กาแฟร้อน
กาแฟแซ่บแซ่บแซ่บ
โบราณ
แซ่บหลาย แตกต่างๆกัน
รสชาติมันก็สิ
รสชาติต่างๆกัน
ต่างๆครับ
อ่าถูกเสียแล้ว
พูดออกเลยพูดแล้วมาดึงเสื้อเขาออกเลย
เปื้อนเนาะ
กำลังกินอยู่มันดึงแขน
ออกกันไหนไปออกกันใน YouTube ได้หั่นน่ะว่าเรียนบอกเรียนตัวเองจังซั่นหั่นน่ะ
อร่อยอร่อย
ถ่ายรูปให้เขา
เดี๋ยวสิได้พาไปเก็บเครื่องเก็บของ
ครับไปเก็บเครื่องเก็บของเตรียม
พาไป relax เดี๋ยวผมสิถ่ายอยู่สตาร์บัคข้างล่างนะครับ
ไป
โอเค
เดี๋ยวผมสินั่งถ่ายสตาร์บัคข้างล่าง
ได้
ก็บ่กิน
มันได้หลายพะโล้เนาะ ไป ตัดภาพมา ร้านผลไม้ริมทางครับข้างโรงเรียนศรีปทุม โรงเรียน เตรียมอุดมนะครับ ใหญ่เพิ่นอยากบักทุเรียน เดี๋ยวสิไปเบิ่งบักทุเรียนให้ก่อนครับ ถ้าบ่มีก็เบิ่งแนวอื่นนะครับ อยู่บิ๊กซีก็ทันได้เปิดนะครับ อ๋อ มีไหมน้อทุเรียน เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ คือสิบ่มีนี่แหละครับ บ่มีอีหลีครับ
บ่มีบ่
ทุเรียนบ่มีครับ
ทุเรียนบ่มีโอ้ยหมดเลย
ได้ละมุดเดียวนะ35 3กิโลต่อ 100 บาทนั่นน่ะก็มันหน่อยใช่หมักละมุดนี่
35 3 กิโล 100
เนาะ
พันหน่อยครับ
มันก็พันหน่อยอะ
แม่นครับ
มันบ่มีหน่อยพันแบบว่าใหญ่
โอ้ย <laughs> บักทุเรียนบ่มีเด้อเอื้อย
ไปบนอื่นเนาะ ตอนนี้บอก
ไปบนอื่น
เหลืออยู่สองหม้องนี่แหละครับ ในอุบล
แม่นบ่
แม่นครับ
ๆห้า ขวด100 บาท
หอมครับ หอมครับเลย
ขวด
บ่ครับ
20น้องบอสจอนนี่ นี่ละ
อ๋อ น้ำปลาร้าบ่ครับ ดอนเดียวครับ
อยู่บ้านเรา7 เหรียญ7เหรียญแปลว่า75
อ๋อ
35 7 3 21
300 200
245 บาท
ป๊าด
ขวดหนึ่ง กินยังไงวะ ถูกใจอะ
ทุกตายกินปลาแดกขวดเดียว
นะฮะ245 บาท
ซื้อ บักเกี้ยง เออซื้อละมุด ไปฝากแม่แหม่งกันนะ เมียบ่าวสุก 3 โล 100เอาจัก2 โล ได้บักไม้แล้วลืมแก้วน้ำ <laughs> บ่มีซ้ำบักทุเรียน เบิดยามละ
บ่มีก็บ่กิน
คักคัก
เอาไว้ไปบนอื่นไปกินบนอื่น
หาเห็นอยู่นำข้างทางจะพาแวะซื้อครับ
อุ้ยอันนี้น้องยังบักม่วง
ม่วงแก้ว
ม่วงดิบ
ส้มบ่ส้มบ่นี่
เปรี้ยวครับ
หอมคักเลย
วายเปรี้ยว
เปรี้ยวมันนะครับ
ต้นเรื่องก็เฮ้อจ้ะเนาะ
มองเปรี้ยว
ม่วงเปรี้ยวม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยว
ปะออกเดินทางเข้ามา แวะสุดทางเลยครับเฟื่องส่ง
ยังไกลอยู่ยังไกลอยู่
<laughs> ปาดบักเขียบไง
เก็บเยอะ100 บาทได้ขนาดนั้น
โอ้คือว่าร้อนเข้ามาแล้ว
ฮ้อนคักเด้ครับ ปะตัดภาพมาพี่บูลมังสาหารครับ ซื้อซาลาเปาร้านคุณยาย ร้านเจ้าเก่าครับ ตายเปิดเพลงเหรอครับไอ้แตงเป็นอยากเบิ่งเขาเห็ดครับ อันนี้คือโรงซาลาเปานะครับ <laughs> อ้ายเพิ่นอยากเบิ่งครับ ขออนุญาตเด้อครับ
โอ้ยแผนกปั้นเขาดิ
ปั้นขายว่าท่านได้ครับเนี่ย
แผนกปั้น หัวท่านเด้อ เอ้าแซ่บอยู่ มาเจอข้างไกลแล้วอยู่ที่
ตัดภาพมา ซื้อบักไม้แล้วมาฮอดอำเภอสิรินธรครับ อ้ายเอื้อยเพิ่นเห็นหยังเพิ่นก็อยากแวะเบิดครับ อยากคนอยากกินเนาะครับบ่ว่ากันเด้ครับผมนี่ ฟรีสไตล์ครับ สบายสบายเนาะ เพิ่นอยากกินกล้วยปิ้งครับ <coughs> น้ำจิ้มรสเด็ดเด้อครับกล้วยปิ้งไทย กล้วยทับ
กล้วยทับกล้วยทับกล้วยทับ
กล้วยทับ
ทับกล้วย
แม่นว่ากล้วยทับวะนี่
แม่นครับ
เอ้าคือมันมีความสุขนะเจ้า ฮะ
<laughs>
อันนะคือมันมีความสุขแต่ว่า ขายของลิ่นน่ะอันนั้น
นอนเฉย
นอนจุ้ยซื่ออย่างซั่นน่ะว่าอยากมีชีวิตแบบเจ้านี่ดีเนาะว่าเนาะ น่ะ คือสิสนุก มีผัวเลี้ยงจังซี่นี่สบาย
โอ้มันยังนี่เฮ้ยตะกบวะ
บักตะกบครับ
ไปอยู่อเมริกาไม่ได้มีเนี่ยบักตะกบ
เอาบออันนั้นน่ะเอาตู้แอร์บออยู่นี่นะคันหอน มาใส่ตู้แอร์ให้นะ แม่นบ่ อากาศสดๆอีกแม่นบ่ แม่นบ่
อันหนึ่งบ่ต้องใส่เด้อเอาแต่กล้วยเอาเป็นหน่วยเลยครับ
เอาเป็นหน่วยเลยบ่
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อลังน้ำแข็งกันครับข้าว
โอเคครับ เอาตังค์น้ำผมไหม
อ๋อบ่ครับเดี๋ยวจังเอาครับ เดี๋ยวไปซื้อลังน้ำแข็ง ลังโฟมใส่น้ำแข็งกันครับ แย่เพิ่นสิ ทางนี้ก็มีครับอยู่ในนี้ก็มีครับ เดี๋ยวไปซื้อลังโฟมเอื้อยเพิ่นอยาก ซื้อน้ำแช่ ใส่หลังรถไว้กินนะครับ ลังโฟมใหญ่สิมีบ่น้อ กระติกเด้ครับ กระติกใหญ่มีอยู่บ่ โฟมมีสุดมีซ้ำอยู่บ่ โอ้ มีร้านอื่นอีกบ่ครับผมอยากได้อันใหญ่กว่านี้นะ ฮะ ไปทางไหนครับ ตรงไปนี่ อ๋อโอเคโอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยว ไปลงเนินไปอำเภอผมว่า พูดนะครับทางคุณ ซื้อกล้วยปิ้งท่านได้แล้วครับ เดี๋ยวสิให้เอื้อย เล่า เรื่องของน้ำให้ฟัง
อีหยังเป็นแนวใด บ่มีบ่
หัวตั้งแต่ออกจากพิบูลจนฮอดสิรินธร
ไปห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่มีเกียร์
แกก็บ่มีเนาะมันจะได้
ไปห้องน้ำเจอสิคนเอาผู้ที่สอนคือ
โอ้ยยุงก็ตัดตูดอีก ยุงต้มง่าย
ไปเข้าห้องน้ำเข้าใช้นักใช้นักอีกยุงสองโตกัดตูดอีก
ห้องน้ำปตท
เป็นตะนายเจียเสียก้นก็บ่มีบัดนี้
ต่อบ่มีบ่
เสี่ยวหยังเสร็จ
เดี๋ยวข้างล่างครับ
เอ้าคือมีน้ำหวดเลย
มีน้ำหวดด้วยครับน้ำกะทิผสมน้ำตาล
ตัวหนึ่งบ่ได้หัวตัวนี้บ่ได้หัว
เอออยาก
เอาคือไปหวดให้เขาเอาโลด
เดี๋ยวลองซิมนะครับ
หัวเลย
ไปเรื่อยๆไปรถขายโอ่งครับ
อ้าว เอาหลายถุงแล้วบัดนี้นะ
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยว
อ่ะเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำบ่มีเจียเสียด
กำลังว่าเรื่องของน้ำ
โอ้
บอกก็มาบอกพี่เลยว่ามีเที่ยวน้ำเด้อ
ผมก็ลืมบอก
ไปเข้าอันน่ะมันมีสองเบื้องเนาะเบื้องหนึ่งเป็น
นาง
toilet ของอเมริกา เบื้องหนึ่งหันเป็น
สะโครก
ผักโคก
ซักโครกเป็นตักน้ำหวด
แปลว่าอะไรเลย
เข้าไปเข้าถือโตที่ตักน้ำหวดเนาะไปเข้า
จะลง YouTube ได้เด้อ
ไปเยี่ยวเยี่ยวก็บ่ถือถ้วยบ่ถืออ่างถ้วยละ
ถือขาด
ถือเยี่ยวถือตีนตัวเอง โอ้ยเกียร์กับบ่มี
เปิดประสบการณ์ไหม ผมลืมบอกเอาเกียร์ไปอะ
โอ้
ก็บอกพี่
ยเนาะ
จะไปสีดไปสีดเปียกไม่ได้เฮ้ยเต็มตัวเลย
ยุงกินพ่อ
ยุงก็กัดตูดด้วยโอ้ยตาย
อ่า โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปหาซื้อลังกัน
โอ้ย
ฮอดฝั่งลาวแล้วครับ กำลัง เอื้อยอ้ายเพิ่นกำลังเติมเงินอยู่นะครับ เอ้ยเปลี่ยนซิม เดี๋ยวก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนซะเนาะครับ
ได้หรือเปล่า โทรได้เรียบร้อยหรือเปล่า
เปลี่ยนซิมกับ น้องเพิ่นอยู่
โอ้ยเติมตังค์เยอะ
เติมตังค์อีก
เออครับแม่นอยู่บ่
สิเติมเงินกำลังเติมเงิน
เติมตังค์อีกว่าซื้อซิมแล้วล่ะ
<laughs> แม่นครับต้องเติมเงิน
จะเติมเงินอีกซื้อซิมเติมเงินอีกเติมตังค์เท่าไหร่ละมัน
บ่รวมไปแล้วจ้ะโอเคโอเคบ่เติม
150
150รวมเบิดนะครับ
ยังเสือเงินสดเราเสียนะครับพอเขาสองคน
เอาคือบ่ได้
เดี๋ยวเอา ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง
แต่ว่าเอาเงินบาทให้แต่ก็เอาเงินบาททอนให้
เดี๋ยว สิได้พาเพิ่นเข้าไปเฮ็ดวีซา
มันเอาเงินลาวให้แต่เอาเงินลาวให้เพื่อน
ตม.ของลาวนะครับเพราะว่าต้องเฮ็ดวีซาเข้านะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อฝากติดตามนำเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ